Honda ณัฐมอเตอร์เซลสาขาหนองวัวซอสวัสดีครับ ไม่ทราบว่า
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้ามีอะไรให้รับใช้ครับวันนี้
อ๋อพอดีขี่รถมานะคะอ่ายางหน้ามันเป็นสายๆนะคะแล้วก็มีเสียงดังตรงนี้ค่ะช่าง
ครับผม ยางส่ายแล้วก็ มีเสียงดังตรงโซ่นะครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับผม โทษนะครับ
ค่ะ
รถลูกค้าผมได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า
ค่ะ
คือตอนนี้นะครับยางนอกนะครับยางนอกคุณลูกค้าหมดสภาพนะครับทำให้เกิดอาการสั่นหรือคืออาการส่ายนะครับแล้วก็โซ่เนี่ยที่เสียงดังแก๊กๆเนี่ยก็คือโซ่นะครับชุดโซ่สเตอร์หมดคุณภาพแล้วราคายางนอกเนี่ยยางนอกอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุดโซ่สเตอร์เนี่ยสามร้อยแปดสิบบาทรวมทั้งหมดจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทยางนอกเนี่ย ปกติเนี่ยไม่แพงนะครับเพราะว่าคุณภาพของยางเนี่ยเขาได้
อ๋ออยู่ที่คุณภาพใช่ไหมคะ
ครับผมอยู่ที่คุณภาพถ้าเป็นของเทียมเนี่ยสังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นลวดใช่ไหมครับเส้นลวดตัวนี้เป็นเส้นลวดเสริมความแข็งแกร่งของยางนะครับ
เส้นลวดค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีเส้นลวดตรงนี้เยอะเนี่ย คือมาตรฐานเนี่ยจะทำให้เนี่ย ความแข็งแกร่งของยางนะเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ
ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับดอกยางเนี่ย
ยาง
ได้ทำการวิจัยมาแล้วนะครับสามารถใช้กับถนนในประเทศไทยได้ดีที่สุดนะครับแตกต่างกับยางของเทียมนะครับถ้าเป็นของเทียมเนี่ย มันไม่เกาะเกาะถนนไม่ดีนะครับก็คืออันตรายกับการใช้รถของเรานะครับผม มีอะไรสอบถามเพิ่มไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า ค่าทั้งสองอย่างก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมให้ลูกค้านั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเรามีบริการล้างรถฟรีลูกค้าจะใช้ไปด้วยไหมครับ
อ๋อมีล้างรถฟรีด้วยเหรอคะ
ครับมีราคาล้างรถฟรีด้วยครับ
ล้างค่ะแล้วต้องรอนานไหมคะช่าง
ก็รอประมาณสิบห้านาทีรวมทั้งหมดก็จะประมาณสามสิบห้านาทีนะครับ
อ๋อรอได้ค่ะงั้นล้างรถด้วยนะคะ
ครับผม ครับนั่งเชิญนั่งรอข้างในแป๊บหนึ่งนะครับผมครับรถลูกค้าได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชิญลูกค้าตรวจเช็คนะครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ ส่วนสมุดรับประกันผมเอาไว้ใต้เบาะให้นะครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับ <coughs> ทางเรามีการรับประกันนะครับก็คือการรับประกันรับประกันอยู่อะไรอยู่ที่หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเช็คระยะต่อไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับผมจะมีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ทาง Honda Wing Center ณัฐมอเตอร์เซลสาขาหนองวัวซอเราก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่มาใช้บริการของเรานะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณกนิษฐาครับ ผมขอสอบถามเรื่องรถที่เข้ามา ใช้บริการนะครับ ตอนนี้ปกติดีนะครับ อ๋อครับ ดีขึ้นนะครับ และระยะต่อไปของคุณกนิษฐา คือระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ และอย่าลืมเข้ามาใช้บริการนะครับ Honda Wing Center สาขาหนองวัวซอยินดีให้บริการนะครับผม